เบื้องหน้าของเขาคือผู้สื่อข่าวชื่อดังที่ตั้งมั่นในจริยธรรมของสื่อมวลชนอย่างไม่เอ็นเอียง และอีกมุมหนึ่งสำหรับเบื้องหน้าของเขาเช่นกัน เขาคือผู้สร้างความบันเทิงให้กับมวลชนในฐานะศิลปินลูกทุ่ง กำภูภูริภูวดล ผู้ชายน่าคบ และก็ยังมีอีกหลายมุมที่เราคาดไม่ถึง พูดคุยกับเขาไปพร้อมกับเราได้ใน เปิดหมดเปลือก
นี้นะฮะทางคณะของเรากำภูรัชนีนะครับพร้อมด้วยศิลปินอีกหลายๆท่านเราจะเดินทางไปที่จังหวัดสิงห์บุรีนะครับเพราะว่าเราจะมีคอนเสิร์ตการกุศลที่นั่น
ครับ
จะหารายได้นะครับสร้างห้องกายภาพบำบัดแล้วก็ซื้อเครื่องมือแพทย์
ครับ ครับ
ให้กับโรงพยาบาลค่ายบางระจันซึ่งเป็นโรงพยาบาลเล็กๆนะครับที่คุณหมอผอ.โรงพยาบาลเนี่ยท่านบอกว่าอยากจะมีเอาไว้บริการชาวสิงห์บุรีไปสิงห์บุรีค่ายบางระจันเนี่ยนึกถึงบรรพบุรุษนะ
ครับผม
ชาวบ้านบางระจันนะฮะที่เคยมีอุปการะคุณต่อเมืองไทยเพราะฉะนั้นวันนี้เราจะได้ไปทำบุญที่นั่นก็ดีใจก่อนที่จะไปชมคอนเสิร์ตที่นั่นเนี่ยนะฮะเราก็จะเริ่มต้นพาแฟนคลับทั้งหมดไหว้พระ9วัด
ครับ
สารพันบ้านน้องฮีรัชนีน้องฮีใหญ่
กำภูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวหนองฮีกำภูหนุ่มประทายมานำเจ้าสาวหนองฮีสาวน้องฮีสาวหนอง
สาวน้องฮีสาวน้องฮี
พี่กำภู เรียนถึงปริญญาเจ็ดซะเลยอย่างนั้นทำไมถึงเรียนทางธรรมขนาดนั้นพี่
ครับเพราะว่าที่เรียนอย่างนั้นเนี่ยคือเป็นคนรักการเรียนรัก คือเป็นคนบ้านนอกฮะเป็นเด็กต่างจังหวัดแล้วก็
ครับ ครับ
ขาดแคลนคุณพ่อคุณแม่เป็นชาวนา
ครับ
ลำบาก
อืม
ตอนนี้อยากเรียนหนังสือมาก
ครับ
ก็บังเอิญว่า ช่วงปิดเทอมเนี่ย
ครับ
จะขึ้นม.1 คุณพ่อก็พาไปบวชเณรที่อ่างทอง
อืม ครับ
พอไปบวชเสร็จเนี่ยที่นั่นเป็นสำนักเรียน
ครับ
มีสามเณรมาจากทั่วสารทิศหลายจังหวัดเลยมาเรียนหนังสือ ก็มีเพื่อนมีอะไรสนุกสนานดีแล้วก็เรียนตามที่หลวงพ่อท่านให้เรียน
ครับ
ท่านก็แนะนำให้เรียนนักธรรมตรีเรียนอะไรเงี้ยพอเรียนแล้วมันก็เหมือนกับติดใจอ่ะ
ครับ
แล้วก็เราก็สอบได้แล้วก็ระหว่างที่เรียนเนี่ยหลวงพ่อท่านก็จะพูดถึงว่าเนี่ยเรียนหนังสือนะไม่ต้องออกไปเรียนข้างนอกก็ได้นะเรียนทางนี้ก็ได้คุณก็จะแบบสามารถที่จะ เป็นมหาปริญญาสมัย
ก็คือทางธรรม
เป็นทางธรรมแล้วตอนนั้นพอไปบวชเนี่ยมีความรู้สึกว่า ได้เป็นมหาปริญญามันเท่
ครับ
ก็มีคนที่เป็นมหาปริญญาแล้วก็สึกออกไปแล้วก็ไปทำงาน
ครับ
เป็นนายทหารอย่างเช่นพันเอกพิเศษอ่อนบุญญพันธ์ใช่ไหมฮะ
ครับ
หลวงวิจิตรวาทการ
ครับ
ใครใครซึ่งเราอ่านหนังสือเขาหมดเลยพวกเนี้ย ปิน มุทุกันพวกเนี้ยเราอ่านหนังสือเขาแล้วแบบเราเหมือนกับเฮ้ยเขาเป็นไอดอลของเราว่าเฮ้ยพวกนี้เก่งมากเลยพอคนเราเรียนเราก็เลยตั้งใจเรียนมากพอตั้งใจเรียนเนี่ยมันก็สอบได้ทุกปีนะฮะ
ครับ ฮะ
นักธรรมตรีนักธรรมโทนักธรรมเอกไม่เคยตกเลยเอาเรียนมหาปริญญาปริญญาธรรม1ประโยค2 3ไม่เคยตกเลยมันก็รู้สึกสนุกแล้วเรียนไปเรื่อยๆแล้วก็อยู่อ่างทองอ่ะ
ครับ
ได้ปริญญา3อ่ะหลวงพ่อแห่รอบเลย แบบมันทำให้เราแบบโอ้
<laughs>
ได้เป็นมหาปริญญา
มันเท่จริง
เทศแล้ว ญาติโยมแบบให้ความสำคัญให้ความสนใจแล้วเราก็ไปเทศอะไรอย่างเงี้ยฮะตามงานต่างๆมันก็เลยรู้สึกว่าเมื่อเรียนทางนี้ก็ดีก็ตั้งใจเรียนเรื่อยมานะครับหนึ่งปัญหาเรื่องของความขาดแคลนที่บ้านคุณพ่อคุณแม่ด้วยอันที่สองพอมาบวชแล้วรู้สึกว่ามันมีความสนุกและมีความสุขที่ได้บวชแล้วก็เรียนสายนี้
ๆครับ
ก็เลยตั้งใจเรียนมาจนกระทั่งถึงปริญญาธรรม7ประโยค นะ
อืม ใครเขียนใครแต่งอ่ะพี่ใครเป็นคนแต่ง
อาจารย์คนแต่งนี่ดังฮะอาจารย์สัญลักษณ์ดอนศรี เป็น1 ใน 5ของนักแต่งเพลงชื่อดังของเมืองไทยแหละ
อ่า
แต่ว่าของแกจะเป็นแนวเพลงลูกทุ่งอีสานสนุกสนุก เพลงดาวมหาลัยนะ
อ๋อ
จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนเนี่ยเพราะ
ฮะ อ่า
ฝีมือเขาทั้งนั้นแหละ อาจารย์สอสัญลักษณ์ดอนศรีเป็นคนบุรีรัมย์ครับ แต่งหนุ่มน้องใหญ่สาวน้องฮี
เป็นหนุ่มน้องใหญ่
รู้จักกันตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือมาด้วยกัน
เรียนด้วยกัน
ก็เรียนด้วยกันแล้วก็จบมาพร้อมกัน
ครับ
แล้วก็มาเข้าสู่วงการสื่อของเขาเหมือนกันครับแต่ก็
เป็นสื่อมวลชนมาพร้อมกัน
เหมือนกัน ใช่ฮะ
นิสัยพี่เขาเป็นยังไงบ้างครับ
เนี่ยผม โอ้น่ารักตั้งแต่คือเขาเป็นคนเรียบร้อยตั้งแต่สมัยเป็นเด็กละ
ครับ
ตั้งแต่สมัยเรียนหนังสือด้วยกันเขาก็เป็นคนเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่แบบโอ้ทำงานคือทำงานมาด้วยกันอ่ะจริงใจกับทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็ทำงานเพื่อสังคมนั้นค่อนข้างเยอะแล้วก็เลยเป็นเพื่อนที่สนิทกันมาแล้วก็มาช่วยกิจกรรมทุกอย่างเวลาเพื่อนไปทำกิจกรรมที่ไหนไปทำอะไรที่ไหนผมก็จะไปตลอดครับไปเป็นเพื่อนไปให้กำลังใจบ้างไปช่วยอะไรที่อะไรที่เราจะช่วยได้ผมก็จะไปช่วย
ครับผม
ครับ
ตอนแรกพี่ก็เป็นดีเจอยู่เอาเป็นนักข่าวด้วยเอาเป็นดีเจอีกก็มาเป็นนักร้องอีกพี่ว่ายังไงพอเขาบอกว่าเอ้ยจะมาร้องเพลงบ้างกับเขาบ้างแล้วนะ
ครับ อ่าฮะ ฮะคือที่แรกก็ไม่ค่อยเชื่อครับเพราะว่าเขาเป็นความมีความสามารถในเรื่องของการเป็นนักข่าวก่อนพอเป็นนักข่าวปุ๊บเราก็โอ้เก่งเรื่องนักข่าว
ใช่ครับ ครับ
พอเรามาเจอเป็นดีเจมาทำดีเจแล้วเขาเป็นคนที่พูดเพราะตั้งแต่สมัยนานแล้วก็รู้ว่าเขาเป็นคนพูดเพราะ
ครับ
เรายิ่งมาร้องเพลงปุ๊บแรกๆก็แปลกเหมือนกันเพราะว่าเราก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะแรกๆเขาก็ร้องเหมือนกับเราไม่ได้แตกต่างแต่พอเห็นเขาร้องจริงๆแล้วเขาโทนเสียงเขาเนี่ยเพราะชอบแล้วก็ชอบหลายๆเพลงแม้กระทั่งผมเนี่ยผมยังฟังเพลงเขาประจำเลยฮะ
ครับ
ฮะ
รู้มาก่อนไหมครับว่าเขาร้องเพลงเพราะเหมือนกันครับ
ก็ ตอนแรกก็ไม่ก็อาจจะเป็นเพื่อนยังไม่ค่อยเห็นเขาร้องเพลงนะแต่พอเห็นเขาขึ้นเวทีร้องเพลงแล้วรู้เลยว่าเขามีพรสวรรค์ด้านการร้องเพลงแล้วเขาบอกว่าเคยคุยเขาว่าทำไมถึงอยากร้องเพลงเขาบอกว่าเป็นอาชีพที่เขาชอบอ่ะ
อืม
เขาชอบเขาอยากจะทำ เขาอยาก
พี่ ครับพี่เองเป็นบก
ของหนังสือพิมพ์สยามรัฐ
ของสยามรัฐในฐานะเป็นสื่อเองอ่ะมองเพื่อนของเราคนนี้คุณกำภูพี่กำภูนะครับ
ครับ ฮะ อ่า อ่า อ่า
เป็นสื่อด้วยเนี่ยเขาเป็นยังไงฮะ
ฮะ คือผมมอง
ทำหน้าที่สื่อของเขาเป็นยังไงบ้างครับ
ใช่ คือผมมองมาตลอดครับว่าในฐานะที่ความเป็นเพื่อนแล้วก็ถามเขาว่า มาทำตรงนี้เราสนุกไหมเขาบอกว่าเขาอยากจะทำเพราะว่าเขาสนุกกับเขาที่เขาได้ทำเพลงเขาสนุกกับการที่เขาได้ทำศิลปิน
ครับ
แต่จริงๆก็คือสิ่งที่เขาทำคือเขาเป็นสื่อเหมือนกับเราอ่ะคือสื่อด้วยกันมาตลอดแล้วก็ทำหน้าที่สื่อมาตลอดแต่ว่าไอ้นี่คือสิ่งที่เขาอยากจะทำ
อืม
คือสิ่งที่เขาอยากเขาบอกเขาชอบสิ่งที่เขาอยากทำชอบอะไรที่ทำให้กับเด็กทำอะไรให้กับ สังคมนะคือ ก็คุยกันมาตลอดแล้วก็พยายามถามว่าคือบางครั้งก็อยากจะรู้ว่า เขาเนี่ยคือจริงๆเขามองแล้วเขามีความสามารถนะมีความสามารถมากเรามองเขาว่าเขาเนี่ยมีความเป็นกลาง
ครับ
มากคนหนึ่งก็คือไม่อยู่ซ้ายไม่ขวาไม่อะไรครับก็คือความเป็นสื่อของเขาเขายืนในฐานะของความเป็นสื่อเนี่ยได้พอสมควร
อืม
นะครับได้พอสมควรแล้วก็ดูแล้วแบบ คือเป็นคนที่จริงใจฮะจริงใจกับการทำหน้าที่ของตัวเองทุกอย่างเวลาเขาทำอะไรเขาจะทำจริง
ครับ
ครับ
ถือว่าเป็นถ้าไม่นับนักร้องเนี่ยเราเห็นแล้วว่าก็เริ่มดังแล้วล่ะ
ฮะ
เป็นสื่อมวลชนเนี่ยถือว่าเป็นแถวหน้านะพิธีกร
ครับ
จัดว่าเป็นแถวหน้าของเมืองไทยได้หรือยังครับอย่าง
ในสายตาผมคือตั้งแต่เห็นเขาเป็นสื่อที่แรกแล้วตั้งแต่เขามาทำข่าวข้นคนข่าว
ครับ
ก็มองเขาว่าเอ้ย เขามีความสามารถด้านนี้แล้วก็ทุกวันนี้มองว่าในฐานะที่สื่อไม่ว่าจะเป็นคุณสรยุทธ์คุณกนกคุณธีระอะไรต่างๆเขาก็คงอยู่ ในกลุ่มที่เดียวกันอาจจะไม่ได้อันดับหนึ่งอันดับสองอันดับสามแต่ว่าเขาก็อยู่ในกลุ่มที่เป็น คนที่ทำสื่อในมุมมองของผมนะฮะในมุมมองของเพื่อนที่มองด้วยความที่แบบคือมองเห็นความสามารถเขามาตลอดว่าเขาเป็นคนที่มีความสามารถ
ตัวน้องเป็นสาวหนองฮี
ส่วนตัวพี่เป็นหนุ่มหนองใหญ่
บ้านเกิดน้องอยู่ร้อยเอ็ด
บ้านเกิดพี่อยู่ที่ประทาย
ตอนนี้มาอยู่ห้วยขวาง
ส่วนกำภูอยู่แถวบางใหญ่
ไม่รู้นรกรำคาญ
หรือว่าสวรรค์หดหู่ส่งมาเป็นเนื้อคู่จ้ออยู่หน้าไม้
ส่งมาเป็นเนื้อคู่จ้ออยู่หน้าไม้ เขาว่ารักแท้แพ้ความใกล้ชิดโม
ฝันไปเหอะแหล่เอ้ย
ความจริงมหาเนี่ยนะฮะสอบได้เปรียญธรรม3ประโยคก็เรียกมหาละ
ใช่ครับใช่ครับ
เขาก็เรียกมหาแล้วก็ สุดสุดจริงๆก็คือเปรียญ9ใช่ไหมฮะ
ครับ
พอเวลามานั่งจัดรายการข่าวข้นคนข่าวเนี่ยพอมีประเด็นอะไรที่เกี่ยวข้องกับพระเกี่ยวข้องกับวัดเกี่ยวข้องกับศาสนาคุณกนกคุณธีระเขาก็
ครับ
นิมนต์มหานะฮะ
เข้าทางเรา
ใช่ก็เลยกลายเป็นบก.โต๊ะพระนะฮะส่วนคุณกนกก็เป็น
<laughs>
คุณธีระเป็นบก.โต๊ะโลกี
อ๋อ
นะฮะ
แล้วครับ
คุณกนกก็เป็นบก.โต๊ะสังคม ไสยศาสตร์การเมืองอะไรก็ว่าไปนะฮะ
เออ
แต่ว่าถ้าเป็นเรื่องพระเรื่องวัดเรื่องศาสนาก็ต้องเป็นก็จะกลายเป็นความจริงเราก็คุยกันสนุกสนุกอย่างนั้นเองนะฮะ
ครับ
แต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเรื่องนี้จะต้องเป็นคนนี้เล่าเสมอไปบางทีก็เล่าสลับสลับกันได้แต่ว่าถ้าเป็นเชิงวิเคราะห์ที่เกี่ยวข้องกับธรรมะเกี่ยวข้องกับวัดเนี่ย ก็พูดด้วยความมั่นใจ
มั่นใจเลย
ว่าเราศึกษาพระไตรปิฎกมาแล้วก็
อืม
ไม่ได้ไปอวดรู้ว่าตัวเองรู้มากมายอะไรเพียงแต่ว่าในสังคมปัจจุบันเนี่ยคนสนใจศาสนาเยอะเพียงแต่ว่าบางทีไม่เข้าใจในสิ่งที่ตัวเราทำเพราะฉะนั้นคนที่ทำเนี่ยบางทีต้องทำด้วยความเข้าใจ
อืม ครับ ฮะ ครับ
อย่างเช่นทำบุญอย่างเงี้ยโอ้ยทอดผ้าป่าก็ทอดผ้าป่าทอดผ้าป่าทำอะไรอ่ะอะไรอย่างเงี้ยนะฮะความจริงการทำความดีเนี่ยมันมีตั้ง3ทางทำบุญด้วยการให้ทานเขาเรียกว่าทำบุญให้ทาน
ครับ ครับ
ทานนามัย
ครับ
รักษาศีลก็คือทำบุญใช่ไหมฮะปฏิบัติธรรมก็คือทำบุญอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นลักษณะว่า3อย่างเนี้ยเขาเรียกว่าบุญกิริยาวัตถุคือหลักของการทำความดีไม่จำเป็นว่าจะต้อง
ครับ ฮะ
แจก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 ให้ทานอย่างเดียว
ครับ
นะฮะคนไม่มีจะให้ทานแต่ว่ารักษาศีล5ก็ถือว่าทำบุญอย่างนี้เป็นต้นบางทีสังคมไทยต้องเข้าใจเรื่องแบบนี้
ครับ ครับ
นะฮะ
โหพี่รู้ลึกจริงๆนะเนี่ย
<laughs>
ถ้าเป็นแฟนคลับแฟนเพลงพี่หรือแฟนดีอะไรก็ตามเนี่ยจะรู้ว่าพี่ชอบ
ครับ
อธิบายเรื่องบาปบุญอะไรบ่อยๆ
ครับ
อืม
พอเห็นว่าอย่างที่บอกอ่ะคือบางทีสังคมอาจจะไม่ค่อยเข้าใจเรื่องพวกนี้เท่าไหร่ ยังขาดแต่ว่าคนไทยเนี่ยเป็นคนที่ชอบทำความดีนะฮะชอบทำบุญ
ครับ ครับ
และศรัทธาแต่ว่าศรัทธามัน มีศรัทธาศรัทธาแปลว่าความเชื่อคนเรามีศรัทธาอย่างเดียวไม่พอ
ครับ
ต้องมีตัวปัญญาด้วยเขาเรียกว่าศรัทธาญาณสัมปยุตก็คือศรัทธาต้องใช้คู่กับปัญญาเสมอเพราะศรัทธาอย่างเดียวเนี่ยมันถูกใช้แบบ ไปทำอะไรก็ได้ที่เหมือนกับล้างสมองอ่ะถ้าขาดดุลพินิจดุลพินิจนี่คือปัญญาภาษาพระใช้คำว่าโยนิโสมนสิการ แปลว่าดุลพินิจ
ครับ
ใช่ไหมฮะอันเนี้ยสำคัญมันต้องไปด้วยกัน
ก็มาใช้กับหน้าที่สื่อของเราได้ด้วย
ใช่ใช้ได้เลยใช้ได้เลย
เดี๋ยวคุยกัน อ่า
ครับ
แฟนคลับจะรอ